สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ โชคลาภรวยนะ เดือนพฤษภาหกเจ็ดนี่มีอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันนะไพ่ใบแรกเนี่ยไพ่พระขึ้นมานะครับนะ ผมมองงี้นะมันใกล้เคียงกันนะครับก็เลยยกมาพูดคุยให้มันดูเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะไพ่พระนะไปกับไพ่ Hermit นะครับนะไพ่พระนี่ก็พูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะบางคนไปวัดเก่าบ้างนะหรือว่าบางคนเนี่ยไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะที่ เชี่ยวชาญทางด้านตัวเลขอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่า บางคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะอันนี้มาทางนี้นะครับ ไอ้ไข่บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะอีกทิศทางหนึ่งนะไพ่ Hermit เนี่ยออกมาแสดงถึงอะไรนะก็บอกว่าคนที่มีชื่อเสียงนะครับนะคนที่แหมเป็นคนที่ชอบให้เลขให้อะไรอย่างนี้นะครับก็ลองตามเขาดูเนาะนะครับแต่ก็บอกว่าในในเดือนนี้เนี่ยนะโชคลาภโชคลาภเราเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะได้ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าแหมสามถ้วยเนี่ยมันล้มนะสองถ้วยที่มันได้มันอาจจะแบบเออเล่นเพื่อความบันเทิงก็ว่ากันไปนะแนะนำให้ซื้อล็อตเตอรี่กับนะชายหนุ่มนะผิวคล้ำๆนิดนึงนะสูงโปร่งก็ว่ากันไปนะครับอ่ะสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจมีงานมีธุรกิจเพิ่มอาชีพเสริมนะครับบอกว่าทำได้นะครับนะทำได้นะมีโอกาสนะรุ่งเรืองนะแต่แนะนำให้ทำคนเดียวนะหรืออาจจะทำในครอบครัวนะครับนะไม่แนะนำให้มีหุ้นส่วนนะครับเพราะว่ามีโอกาสถูกโกง นะสูงนะครับไพ่ห้าดาบขึ้นมานะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ